สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นครแดงโปรโมชั่น พามา แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่า สวนปาล์มศิลป์ครับท่านผู้ชมครับไปดูกันครับ ครับก็จะมีต้นปาล์มนะครับต้นปาล์ม แบ่งเป็นศิลปะ ไปดูกันครับ นี่ครับมาถ่ายเวดดิ้งแต่งงานได้นะครับท่านผู้ชมครับ ร่มรื่น รถม้า ภายในสวนปาล์มครับ มีตั้งชื่อด้วยว่า รถม้าพารัก ร่ม กลุ่มลายเรือกอและนะครับ เป็นร่มนะครับท่านผู้ชมครับ ศิลปะ ในสวนปาล์มครับ ร่มรื่นจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ศิลปะง่ายๆ ในสวนปาล์มครับ ร่มรื่นสวยงามครับ ใครที่กำลังจะแต่งงานกำลังหา สถานที่ถ่ายภาพเวดดิ้งนะครับ เชิญมาที่ปาล์มศิลป์นะครับ สวนปาล์มศิลป์ อยู่ระหว่าง เส้นทาง แยกดอนรักไปยัง แยกดอนนาเกตนะครับ อยู่ซ้ายมือริมถนนสาย 42 นะครับ สวยงามครับท่านผู้ชมครับ สวนปาล์มร่มรื่น นะครับ มีศิลปะ เชิญแวะเยี่ยม แวะชมมี น้ำดื่ม ขายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนครแดงโปรโมชั่นด้วยครับ สวัสดีครับ